โน่นลุงตากับลุงนกขุดดินให้ป้าจ๋านะ อันนี้ตู่ฟังอะไรอยู่
ฟังเสียงกบอยู่ นั่นสิมีกบด้วย โอ้ย
เสียงดังมากเลยลูก
ดูสิมีทางลงด้วยแล้วมีต้นใบเยลาบด้วย มีใบไม้ใบเยลาบ ไอ้ น้ำทิ่ม
อุ้ยตู่นั่นนั่นนั่นเห็นไหม นู่นน่ะเขาร้องเสียงดังเลยน่ะ เห็นไหมตัวนี้ก็ร้อง
ตลก
ร้องสิเห็นไหมเห็นปากมันพองๆไหม
เห็น ลูกมันจะบอกอย่างนั้นไง
เห็นไหมน่ะ
อ่ะดูหมามาดูจินนี่มาแล้ว ลูกกบมันจะเสียงอย่างนี้ถ้าแม่กบมันจะบอกว่าออบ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 
มันร้องเรียกกันใหญ่เลยนะ
ถ้าแม่บอกขอแล้วแม่ก็กด อ้าว
อ่ะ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 
อ้าว
อ่ะจินนี่มาทำอะไร
ดื่มน้ำมั้ง จินนี่ อ้าว ไม่คิดเลยว่าน้ำมันตื้นเนี่ย
เอ้า